ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา กุฏิหลังสุดท้าย เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใครฮะคุณสอน
เรื่องนี้เป็นรุ่นน้องครับเขา เล่าให้ฟังแต่ว่าผมจะเล่าในนามของผมเลยนะครับ
ได้ครับ
มันมันจะเล่าง่าย
อืม
ง่ายกว่า
ครับผม
โอเคครับ เดิมทีผมผมคิดว่าจะตั้งชื่อเรื่องว่ากุฏิหลังท้ายสุด
อืม
แต่ทีนี้เขาบอกว่าเอาเป็นหลังสุดท้ายแล้วกันผมก็เลยโอเคบอกกับคุณเป้ว่าหลังสุดท้าย
ครับ
คือเจ้าของเรื่องนะครับ
ครับ
อ่ะงั้นผมจะเป็นเจ้าของเรื่องเองเลยนะครับ
ลุยเลยฮะ
ย้อนหลังกลับไปตอนนั้นอายุยี่สิบเอ็ดปีพอดี
ครับ
ซึ่งก็เกณฑ์ทหารเสร็จก็คือเมษาเนาะเกณฑ์ทหาร
อืม ครับ
เกณฑ์ทหารเสร็จปุ๊บได้ใบดำครับ พ่อก็เลยบอกว่าให้บวช
อืม
เป็นลูกผู้ชายไทยก็หนึ่งคือรับใช้ชาติ
ครับ
สองก็คือต้องบวชครับ เมื่อไม่ได้รับใช้ชาติก็ต้องบวช
ครับ
ทีนี้ บวช ก็เอาให้เต็มเลยแล้วกัน บวชเข้าพรรษา
อืม
โอเคในหมู่บ้านผมก็มีเพื่อนบวชด้วยกันสองคนเอาเป็นหนึ่งกับสองแล้วกัน
ครับ
อ่ะหนึ่งกับสองผมเป็นสาม ทีนี้พอถึงวันบวช ก็เข้าพิธีคือไม่ได้จัดงานอะไรมากมายนะครับ พอ ทำพิธีตาม ทำศาสนาแล้วก็ตามประเพณีในหมู่บ้านคือผู้เฒ่าผู้แก่มาผูกแขนเป็นธรรมดา มีพราหมณ์มาสวดให้ทำ เขาเรียกว่าบายศรีสู่ขวัญให้อ่ะ
อืม ครับ
คือเราจะบวช ก็พอได้เวลาเราก็ไปบวชครับพอบวชเสร็จปุ๊บ ทีแรกคิดว่าจะจำพรรษาอยู่ที่วัดในตำบล แต่พอบวชเสร็จ ก็มีพระอีกวัดหนึ่งอ่ะ เจ้าอาวาสพระอีกวัดหนึ่งก็อายุมากแล้วอ่ะ
ครับ
ท่านก็มาขอพระไปจำพรรษาด้วยที่วัดของท่าน อยากได้สักสามจะได้ครบสี่
อืม
รวมท่านจะได้ครบสี่ ก็เลยเป็น พระบวชใหม่คือผมกับเพื่อน
ครับ
อ่ะก็ ตกลงว่าไปจำพรรษาอยู่วัดนั้นแหละ ก็เลย พ่อก็ขับรถไปส่งคือขึ้นขึ้นรถไปด้วยกันนั่นแหละ มันผ่านหมู่บ้านไปประมาณสามหมู่บ้านแล้วจากนั้นมันก็จะไปที่กลางทุ่งนาพอไปเจอป่าป่าหนึ่งซึ่งป้ายปักอยู่
อืม
หน้าป่านั้นว่าป่าช้า
<chuckles>
บ้านจุดจุด
เออ
รถก็เลี้ยวเข้าไปในป่าช้าเลยครับ
ๆ ครับ
จากนั้นรถก็วิ่งป่าป่าช้าไป พอผ่านป่าช้าไปก็เป็นวัดครับ
อืม
บรรยากาศดีมากเลยตอนนั้น
ครับ
เลยวัดไปจะเป็นสวนยาง ซ้ายขวาจะเป็นทุ่งนา ทีนี้มันจะมีตรงกลางนี่มันจะเป็นศาลาสำหรับประกอบพิธีกรรมต่างๆสวดมนต์ไหว้พระ อะไรต่างๆก็อยู่อยู่ตรงศาลาตัวนี้เลยศาลาไปจะเป็น อ่าห้องเก็บของ
อืม
ซ้ายมือจะเป็นกุฏิสามหลังเรียงกันกุฏิที่หนึ่งอยู่ติดกับป่าช้า
ครับ เออ
กุฏิที่สองจะอยู่ตรงกลาง
เออ
กุฏิท้ายสุดคือกุฏิที่สาม
ครับ
จะอยู่ติดกับ ป่ายาง
อืม
ขวามือจะเป็นกุฏิของพระ เจ้าอาวาส
ครับ
ผมอยู่ท้ายสุด หนึ่งอยู่หลังแรกติดกับป่าช้าสองจะอยู่ตรงกลาง ตื่นเช้ามาเราจะต้องเดินผ่านป่าช้านั้นไปเพื่อที่จะเดินเข้าไปในหมู่บ้าน ไปบิณฑบาต
ครับ
เดินเข้าไปก็ประมาณ สองกิโลกว่าๆไปกลับคือห้ากิโล
อืม ครับ
ฉันมื้อเดียว ทีนี้ผ่านไปได้ ประมาณยี่สิบวัน พระหนึ่ง หอบผ้าหอบผ่อนมานอนที่ศาลา
<chuckles> เออ
ไม่นอนที่กุฏิแล้ว
กุฏิ เออ
สอบถามอะไรก็ไม่บอกไม่พูดไม่คุยแล้วทีนี้เปลี่ยนไป
ครับ
ก็ ก็ก็คือเก็บความรู้สึกเอาไว้เนาะคือท่านไม่เล่าก็คือ ไม่ได้ใส่ใจแล้วทีนี้
ครับ
ส่วนผมตีสอง จะมีเด็กวัยรุ่นคนหนึ่ง
อืม
เขาจะ เอามอไซค์มาสตาร์ทตรงตรงที่กุฏิที่ผมอยู่อ่ะผม ตื่นตีสองจะต้องมาอาบน้ำมาทำอะไรต่างๆเพื่อที่จะ เตรียมตัวทำตัวเองให้กระปี้กระเป๋าเพื่อไปทำวัด
ครับ
พอเปิดประตูออกมาปุ๊บก็มาเห็นเด็กวัยรุ่นคนนั้นอ่ะ เขาเอามอไซค์เข้ามาก็น่าจะเป็นคือเขาเป็นน่าจะเป็นเด็กที่อยู่ในสวนนั่นแหละมาเช็ดมา ก็ทักทายอ่ะ อุ้ยหลวงพี่ทำไม
อืม
ตื่นแต่ดึกจังเขาบอกงี้ ผมก็บอกมันก็อย่างนี้แหละมันจะได้กระปี้กระเป๋า
ครับ อืม
เรานอนแต่หัวค่ำเนาะ ซึ่งก็สนิทสนมกันกับเด็กคนนี้ เอาเป็นชื่อเอแล้วกัน
ครับ
เอเขาจะมาแทบทุกวัน คือมามาตรงนี้อ่ะบางทีเขาก็เบิ้ลมอไซค์บางทีนี่ถ้าผม อ่าตีสองผมยังไม่ลุกนี่เขาจะเบิ้ลมอไซค์เลยนะ ผมต้องลุกขึ้นมา คือง่ายๆคือไปทำวัดทันอ่ะ ผ่านไปได้เดือนหน่อยๆนึง พระสอง หอบ ผ้าหอบผ่อนลงมาอยู่กับพระหนึ่งที่กุฏิ
ครับ
แต่พระสองท่านบอกว่า คืนนั้นน่ะที่ท่านตัดสินใจที่จะลงมา ประมาณหกทุ่ม ท่านตื่นขึ้นมาแล้ว
อา
ตื่นขึ้นมาแล้วท่านก็ อ่าหยิบโทรศัพท์ หยิบโทรศัพท์จะขึ้นมาไอ้ ดูโน่นดูนี่หน่อยอ่ะคือโลกโซเชียลเนาะท่าน
ครับ
ท่านก็ได้ยินเสียง เหมือนเสียงคนคุยกันน่ะ อยู่ไอ้ ตรงรอบๆกุฏิของท่านน่ะเหมือนเสียงคนคุยกัน
อา ครับ
แต่ไม่รู้ว่าเขาคุยเรื่องอะไรกันนะ แต่ว่าเสียงคุยกันน่ะมันมันดังนะดังคือเราได้ยินว่าคุยกันเลยอ่ะมีมากกว่าสองคน
เออ
เออมีมากกว่าคนหนึ่งต้องสองคนขึ้นไป
ๆ ครับ
คุยกันชงเชงชงเชง ท่านก็ออกมาดูนะ แต่ว่า มันไม่มีใคร
อืม
ก็กลับเข้าไป เมษาเนาะมันก็ร้อนๆน่ะ
ครับ
กลับเข้าไปท่านก็เลยเปิดหน้าต่างไว้ เสียงนั้นก็ดังขึ้นมาอีก เสียงนั้นมันดังขึ้นมาอีก
อา
มันเหมือนกับจะอยู่ฝั่งทางที่ท่านเปิดหน้าต่างไว้อ่ะท่านก็เลยลุกขึ้นแล้วก็เดินไปดู ก็เห็นมีอ่า วัยรุ่นกับคนแก่ยืน ยืนทะเลาะกันอยู่
เออ
แต่ว่าไม่รู้ว่าทะเลาะเรื่องอะไรแต่ว่าเสียงดังนะ
ครับ
แต่มันเสียงชงเชงชงเชงคือมันจับใจความไม่ได้ว่าเขาพูดเรื่องอะไรกัน เอ้า หกทุ่มแล้วจะมันจะมีใครมาทำอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ
เออ
คือ พระสองท่านคิด หรือว่า สวนยาง อาอาจจะมาสวนยางแล้วหลานอาจจะไม่อยากจะ ไม่อยากจะกรีดหรืออะไรขี้เกียจยังไงสักอย่างแหละอย่าคิด
อืม ครับ
แต่ที่จริงอ่ะคือมันก็อยู่ไม่ห่างใช่ไหมคุณเป้ มันน่าจะฟังรู้เรื่องอ่ะเอาเสียงมันดังอ่ะ
เออ
แต่นี่มันอุ้ยอุ้ยเหมือนกับเหมือนกับอยู่ในความฝันอ่ะมันอุ้ยอุ้ยคือไม่ไม่รู้ว่าพูดอะไรอ่ะเหมือนจะรู้แต่ไม่รู้อ่ะ
เออๆ ครับ
แต่ณตอนนั้นคือ พระสองท่านไม่ได้คิดอะไรไง เออเอาชาวบ้านเขาทะเลาะกันช่างเถอะก็เลย กลับเข้ามา นั่งดูโทรศัพท์ ก็คือกะว่าประมาณตีหนึ่งจะลงไปอาบน้ำ
เออ
อาบน้ำเสร็จก็จะขึ้นมา ห่มผ้าให้มันเรียบร้อยจากนั้นก็จะไปรอสวดมนต์
ครับ
เพราะหลับตั้งแต่หัวค่ำแล้วมันก็มันก็ไม่หลับแล้วล่ะตื่นมาประมาณนั้น สักพักเสียงนั้นมันก็เริ่มเดินรอบกุฏิ รอบกุฏิของท่านแล้ว แล้วก็มาหยุดเสียงมันเริ่มชัดขึ้นคือมันฟังรู้เรื่องขึ้นอ่ะ
อืมอือ
คุณเป้
ๆ
เสียงมันก็เริ่มที่จะฟังรู้เรื่องขึ้น
ครับ
ในลักษณะที่ว่ากูบอกมึงแล้วว่าไม่ให้ไปไม่ให้ไปมึงยังไปอีก
เออ
เสียงของ เสียงของคุณตาของเขาคือคนคนแก่น่ะ
ครับ
ก็เพื่อนมันชวนมันบอกก็เพื่อนมันชวน
อืม
เอ็งรักเพื่อนขนาดนั้นเลยเหรอใช่ตาผมรักเพื่อนมันบอก
ครับ
แล้วก็คุยไปแล้วเป็นไงล่ะทีนี้
เออ
เป็นไงอ่ะ มันก็ อย่างที่เห็นมันคือคือวัยรุ่นมันพูดอ่ะอย่างที่เห็นไง เป็นไงอ่ะอย่างที่เห็นไงมัน ไอ้พระสองก็เลย คือมันฟังรู้เรื่องแล้วไงก็เลยเดินออกมา มาดูอีกทีนึง มันก็เป็นตะคุ่มตะคุ่มอ่ะ
ครับ
พระสองก็เลยว่า คุยอะไรกันโยม อ่าเบาๆกันหน่อย ทั้งสองก็มองมาที่ที่พระสองนะ
ครับ
แต่ว่า ตอนนั้นคือมันมันตะคุ่มตะคุ่มมันเป็นมืดๆพระสองก็เลยส่องไฟฉายลงไป
อืม
ร่างสองร่างน่ะคุณเป้
อืม
แดงไปด้วยเลือด
โอ้โฮ
ทั้งสองนี่มองมาที่พระสอง
ครับ
แล้วหน้าแรกที่ วืบขึ้นมาตรงตรงหน้าต่าง
อืมๆ ครับ
ที่พระสองยืนอยู่คือหน้าของคนแก่
เออ
แล้ว คนหน้าคนแก่ก็บอกว่า พระฉันจะสอนหลาน แล้วหน้าของคนหนุ่มก็วูบขึ้นมา แล้วบอกว่าพระฉันไม่ฟังหรอก พระสองก็เลย เรียบร้อยเลยครับตอนนั้น <laughs> คือ
คือ
วูบไปเลย
สลบ
แล้วพอประมาณสักตี ตีสามตีสี่อ่ะท่านรู้สึกตัวขึ้นมาก็หอบผ้าหอบผ่อนไปไปอยู่กับพระหนึ่งเลย
ครับ
สรุปก็คือในกุฏิตอนนี้คือเหลือผม เหลือผมแค่คนเดียวแล้ว
อืม
สองสามวันท่านเจ้าอาวาสท่านก็จะเดินมาหาและท่านก็จะมาถามว่าพระสามเป็นไงบ้างอยู่ตรงนี้อ่ะ ก็ไม่มีอะไรครับมันคือจริงๆน่ะก็คือเราอุ่นใจอยู่แล้วไงเพราะว่ามีตาหลานที่มากรีดยางอ่ะ แกจะมากรีดทุกวันแกบอกว่าคือสวนมันใหญ่แกจะกรีดครึ่งหนึ่งวันละครึ่งอ่ะ
อืม ครับ
นั่นก็คือกรีดทุกวัน บางวันมันก็เสียงดังหน่อยอ่ะครับแต่ว่ามันก็ ไม่มีอะไร พระเจ้าอาวาสท่านก็บอกว่าเออดีแล้ว เสียงดังก็ถ้าทนได้ก็ดีแล้วแกบอก
อืม
ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนะ
ครับ
ก็เป็นปกติบางวันตาหลานคู่นั้นก็มาหาบุหรี่ดูดผมก็จัดให้คือ ให้ตามนั้นแต่แกจะบอกทุกครั้งเลยนะ
อืม
ถ้าจะเอาอ่ะคือแกจะจะให้จุดให้แล้วก็ให้วางให้บอกว่าเอาให้
เออ
ในลักษณะอย่างนี้อะครับ
ครับ
ยื่นไปแล้วก็วางให้อ่ะ อันนี้ให้นะโยมโยมมาไป แกถึงจะเอาไปดูด
อืม
ก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยจนกระทั่งสึกทีนี้ พอสึกออกมาปุ๊บก็จะต้องไปนอนวัด ไปไปนอนวัดประมาณสามถึงเจ็ดคืนคือไป ทำโน่นทำนี่เป็นเป็นการบางทีเราก็ทำอะไรผิดพลาดอ่ะ
ครับ
ชาวบ้านก็มาก็ถามถามพระหนึ่งทีนี้พระหนึ่งยอมเล่าแล้ว พระหนึ่งบอกว่ากำลัง กำลัง ไอ้เล่นโทรศัพท์อยู่
อืม
ก็มีเสียงของเด็กวัยรุ่นน่ะ ดังมาตรงหน้าต่างน่ะ
ครับ
ทำอะไรพระดูด้วยดิ เป็นอยู่สองวันในลักษณะอย่างนี้ เคาะป๊อกป๊อกป๊อกตรงตรงหน้าต่างทำอะไรพระดูด้วยดิ คืนที่สองอ่ะพระพระหนึ่งก็เปิดหน้าต่างออกไป ก็เจอเด็กวัยรุ่นน่ะลักษณะเดียวกันคือเลือดอาบเลยตรงหัวนี่มันจะมันจะเหมือนกับโดนทุบหรือโดน
อืม
โดน อะไรหนักๆทุบอ่ะ
ครับ
มันแตกมันเละเลยอ่ะ เสื้อนี่แดงไปด้วยเลือดคือไม่รู้ว่าใส่เสื้อสีอะไรแต่ว่ามันแดงไปด้วยเลือด ซึ่งพระหนึ่งก็น็อกไปเหมือนกัน โอ้โหชาวบ้านเขาบอกโอ้โหเจอกันเต็มๆเลย
เออ
หันมาที่ผมแล้วพระสามไปแล้วไอ้สามเองเองเจออะไรไหมไม่เจอผมบอก ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่น่ะผมไม่เจอไม่มีเรื่องแบบนี้เลย เจอแต่ตาหลานคู่นั้นแหละ
ครับ
ไอ้เอกับตาบี ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นน่ะพากันนิ่งเลยคุณเป้
ครับ
แล้วก็มองหน้าผม แล้วมีคนหนึ่งเขาบอกว่า ไอ้สามเอ้ยเจอเต็มเต็มมึงอ่ะ
เออ
แล้วก็บอกว่าไม่เจอ เอ้า เจออะไร
เออ เจอ เจออะไร
ไอเอน่ะ มันโดนรถเหยียบตายมันไปซิ่งมอไซค์กับเพื่อน
โอ้โฮ
แล้วมันมันหลบรถกระบะ
ครับ
ออกไปออกไปเลนตรงกลางอ่ะพอดี รถสิบล้อมามันก็เลย เก็บไอเอไปเรียบร้อย
อื้อฮือ
ต่อมา ตาบีอ่ะตาของไอเออ่ะ แกเสียใจไงที่ ที่ห้ามหลานและไม่ฟัง
ครับ
แกก็ ก็คือตายอยู่ในสวนนั่นแหละ สรุปก็คือ ตายทั้งตาทั้งหลาน
อื้อฮือ
ผมอึ้งเลยเอ้า เจอกันทุกคืนคุณเป้
ครับ
มาทุกคืนด้วย ไม่รู้ว่าจะเป็นโชคดีหรือ หรือโชคร้ายยังไงไม่รู้ แต่คือ หลังจากสวดมนต์อยู่ที่หลังจากทำวัดอยู่ที่ศาลาแล้ว ผมจะมาทำวัดอยู่ตรงกุฏินี้ด้วยทุกครั้งแล้วก็แผ่เมตตาในในตอนที่เราบวชอ่ะ
ครับ
เขาก็อาจจะได้รับบุญในส่วนนี้ก็เลยมาในสภาพที่ดีอ่ะ
เออ
เรื่องของผมก็มีประมาณนี้แหละครับ
โอ้โฮ โอ้ย คือ เดี๋ยวก่อนนะ วัด เอ่อ กุฏิที่อยู่ท้ายวัด ผมก็เคย
ครับ
เคย เคยไปเห็นมาแล้ว ติดป่าช้า ส่วนมากกุฏิเนี่ยก็จะติด จะติดกับป่าช้า เป็น เป็น เขาเรียกว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ แต่คน แต่พระใหม่ หรือว่าพระที่เข้าไปอยู่ใหม่ๆเนี่ย บางทีอ่ะเขาเลือกกุฏิไม่ได้ ใช่ไหม ต้องรอต้องรอเหมือนกับว่า
ครับผม
เฮ้ย กุฏิเนี่ยว่าง แล้วก็ค่อยไปอยู่หลังนั้น เออ อารมณ์อารมณ์แบบนั้น
ใช่ครับ
แต่ทีนี้กุฏิเนี้ยแบ่งออกเป็น เขาเรียกว่ามันมีติดกับป่าช้า แล้วก็ตรงกลาง แล้วก็ อ่า ติดกับป่ายางใช่ไหม
ใช่ครับมันมีแค่นั้นเลยครับ
โอ้โห คือ คือผมแปลกใจแล้วว่า ทำไมพระถึงหบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า หนี หนีมา มาจำวัด มา มานอนอยู่อีกตรง ตรงศาลา
ศาลามันจะใกล้กับกุฏิของเจ้าอาวาส
<chuckles> คือ คือไปหา ไปหาคนที่มีอาวุโสมากกว่า ปีพรรษามากกว่าไง คิดว่าปลอดภัย
ใช่
เออ
ใช่
โอ้โห เป็นพระ คือบางทีนะ บางคน บางคนบอกว่าเป็นพระแล้วยังไม่ ทำไมถึงยัง ยังกลัวเรื่องแบบนี้อยู่ บางทีพระก็คือคนนะครับ ผมอยากจะบอก บางทีเขาไม่ได้มี เขาเรียกว่าไม่ได้มีพรรษามาก ไม่ได้มีจิตใจที่แบบว่าตัดทางโลกไปแล้วอะ เป็นพระใหม่ เป็นพระที่ยังไม่ได้แก่พรรษาหรือ มีประสบการณ์มาก ก็เหมือนคนปกติครับ มีความกลัว
ครับเพิ่งบวชใหม่ด้วยครับ
เออ ใช่ แล้วแปลกนะ คุณ คุณ คุณสอน คือ เอ่อ มันเป็นเรื่องที่ ที่เล่าขานกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษเลย พระใหม่เนี่ย ต้องเจอดีแน่
ใช่ครับมันก็แปลกใช่ครับ
<chuckles> ๆเออ ๆ เหมือนเขาเป็น อาจจะเป็นพระเนื้อหอมอะนะ หอมบุญ เขาเลยมาหามาเยี่ยมมาเยียน อะไรงี้หรือเปล่า
ต้องเจอแบบไหนแบบหนึ่งสักอย่างนะผมว่า
ครับ อืม ๆ ๆ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่คุณ คุณสอนได้ยินได้ฟังมา แล้วก็มาถ่ายทอดเป็น เป็นประสบการณ์ของตัวเองนะครับ
ครับผม ครับ
เออ อะ เรื่องนี้ก็สนุกตื่นเต้นเหมือนเดิม แล้วก็สไตล์การเล่าของคุณสอนนี่ก็ชัดถ้อยชัดคำ รอเรือ อะไรแบบเนี้ย ชัดมากนะครับ โอเคนะครับ เรื่องราวทั้งหมดมีประมาณนี้นะคุณสอนนะ
ครับผม
โอเค แล้วก็ผมเชื่อ ผมยังเชื่อว่าคุณสอนยังมีอีก ยังมีเรื่องราวแบบนี้มาเล่าให้พวกเราฟิ ฟังอีกใช่ไหมครับ
ครับได้ครับได้
ได้ งั้นก็เดี๋ยวถ้าวันไหนว่าง ๆ เดี๋ยวผมทักไป ก็ถ้าสะดวกแล้วก็มาเล่าด้วยกันนะ มาเล่าให้พวกเราฟังนะ
ครับผม
โอเค แล้วก็ก่อนวางสายคุณสอนดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ